สิบเอ็ดโมงแล้วจ้า น้ำพึ่งเดือนห้าใส่บันเทิงรายงานตัวครับผม ไปขายขนมกันดีกว่านะจ๊ะทุกคน โสดผัวทิ้ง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  สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้ง วันนี้อารมณ์ดีเว้ยทำเสร็จแล้ววู้
ทำกินผัดไทย
ทำเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ผัดไทย
หัวบวมหัวฟูหัวปวดมาหลายอาทิตย์วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ไม่มีหรอกอะไร
เสร็จแล้วพวกเสร็จมาเช้านี้เองเฮ้ยเก่งมากเลยรอแอดมินไม่ไหวเลยต้องทำเองเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ
นัดเจอที่บ้านกำนันนกกับแอดมิน
ไม่
หรือไม่จะนั่งกินข้าวกับแอมไซยาไนด์ก็ได้
โสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งวันนี้อารมณ์ดีครับ โสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งหนูโดนผัวผัวเก่าทำร้ายทำร้ายจิตใจจนปีปอน โสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งร้องไงวะจำไม่ได้ จะมีใครบ้างไหม ที่รักหนูจริงโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งหนูโดนผัวเก่าทำลายทำลายหัวใจจนปีปนลองได้แค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย